อันนี้ไม่ทราบว่าคุณขออนุญาตใครครับมาตั้งร้านที่นี่
ครับผม
อันนี้ร้านเปิดวันแรกวันไหนครับพี่
เมื่อวาน
เมื่อวานแล้วปิดตอนไหน สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดแบล็คมาร์เก็ตนะครับผมพอดีมีสายรายงานมาว่ามีคนมา ขายของนะครับโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตจากทางผมเลยซึ่งผมยักษ์บางปูก็ยอมไม่ได้นะครับตอนนี้ วันนี้นะเดี๋ยวเราต้องมาตรวจสอบคุณภาพร้านเขาดูว่าผ่านมาตรฐานหรือเปล่า เขาย้ายร้านมาจากแถวเทพารักษ์ หลายคนก็รู้จักว่าเขาคือใครนะเดี๋ยวเราจะไปหาเขากัน เปิดวันนี้วันที่2แอบเปิด เดี๋ยวเราไปจัดการด้านในมา ร้านอยู่ซอย1แบล็คมาร์เก็ตนะครับผม ซอย1เลย นี่นะครับร้านที่เรามาตรวจสอบคุณภาพในวันนี้ครับว่าคุณภาพเขายังเหมือนเดิมหรือเปล่า
เฮ้ยเสียงคุ้นๆว่ะ
เนี๊ยบหมึกแซ่บ
เสียงคุ้นๆ
อันนี้
ถ่ายรายการอีกแล้วเหรอ
ครับอันนี้ไม่ทราบว่าคุณขออนุญาตใครครับมาตั้งร้านที่นี่
ขออนุญาตใคร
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 ครับผมว่ายังไงว่ามาเลย
มาตรวจเช็คคุณภาพครับผม
มาตรวจเช็คว่ายังเหมือนเดิมหรือเปล่า
โอ้ย หมึกก็ดูขาวดีนะ
ครับผมหมึกหรือเมียผมอะดูดีๆนะ
ไม่ได้มองเลยไม่ได้มองปิดตา ก็มีหมึกหลายอย่างวันนี้ เดี๋ยวจะลองดูว่า
ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม
ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม ไม่เหมือนเดิมก็คือมีน้องมาช่วยเป็น
ลูกมือลูกมือ
ทีมงานลูกมือ
ลูกมือลูกมือ เอาไปเต้นตอนไม่มีคุณลูกค้า
วันนี้จะกินอะไรดี เยลลี่ไหมเยลลี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมารับหมึกกินเยลลี่
น้ำจิ้มก็ยัง มาตรฐานเดิมข้นคักเหมือนเดิมนะ
มาตรฐานเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม มีอย่างเดียวคือร้อนชิบเป๋งเลยครับผม <laughs> ตอนนี้ ตอนบ่ายร้อนมากครับผม <laughs> เหมือนเดิมทุกอย่าง
อันนี้ก็คือเปิดเย็นแล้วแต่ก็ยังอบอ้าวอยู่
อบอ้าวอยู่ครับผมช่วงนี้หน้าร้อน
ลาดไปเลยนะคะ
คุณแม่รอแป๊บหนึ่งนะครับผม
วันนี้เดี๋ยวลองหมึกนี่ไหมหมึก
ได้เลย
อันนี้หมึกอะไรนะครับ
อันนี้หมึกอาเจน
หมึกอาเจน
อันนี้หนวดหมึกกระดอง อันนี้หมึกกล้วย
มีนิโกไหมนิโก
ไม่มี อันนี้หมึกสายอันนี้หมึกกระดอง
อันนี้สูตรเดียวกับร้านพี่เก่งหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ย คนละสูตรคนละสูตรคนละสูตร ตอนนี้ลูกค้าก็จะเยอะหน่อยนะครับผม
ครับ
หน้าม้าทั้งนั้นแหละที่จ้าง
โอ้ย
พอรายการมาแล้วก็จ้างหน้าม้า
อ๋อจ้างมาเหมือนปรบมือตามรายการใช่ไหม
ครับผม
มาเชียร์
ฝากทุกคนด้วยนะครับอยู่ซอย1นะตลาดแบล็คมาร์เก็ตนะครับผม
ไหมคะลูกค้า
ใครสนใจอยากกินปลาหมึกตามมาได้เลยครับผม
อ๋อเปิดอย่างนี้ได้ผมก็นึกว่าต้องล้วงมาข้างหลัง
ไม่ล้วงแล้ว
<laughs> โอ้ตู้
แล้วเอาอีก
อันนี้ครับ อาเจน แล้วก็โน้นนะ ไข่ก็ได้ไข่หนึ่ง แล้วก็คอหนึ่ง ครับผม นี่นะครับเราเลือกมานะครับอันนี้สามารถเปิดเลือกได้เลยนะครับเป็น
เปิดเลือกเลยครับตู้เราเปิดให้ทุกคนสรรหาเลือกของได้เลย
ตู้แบบนี้เลย เปิด24 ชั่วโมงไหมครับพี่
ไม่ครับ
ไม่เหมือนตู้นู้นหรือเปล่า
ไม่เหมือนครับตู้คนละตู้ครับผม
นี่นะครับ เลือกมา4 ตัวเอ้ยไม่ มันไม่ใช่ตัวเลยมันเป็นชิ้นด้วย
เอาว่าขอบคุณแม่
เดี๋ยวรอเขาย่างมือก่อน เราก็ยืนบังหน้าร้านเขาอะ
ครับผม ฝากช่องด้วยนะครับผมฝากช่องด้วยวันว่างๆนะครับผม
ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยไม่ใช่ช่องผม
ช่องอ๋อว่างวาไรตี้นะครับผม
อันนั้นช่องคุณเบิร์ต
ช่องพี่เบิร์ดเขานะครับผมอันนี้ว่างวาไรตี้นะครับผมฝากด้วยนะครับผมติดตามเนี๊ยบหมึกแซ่บต่อกินไหมครับผมปลาหมึกย่างครับผม มีทุกอย่างครับร้านผมยกเว้นลูกค้าครับผมที่ไม่
เดี๋ยวก็มีฮะเดี๋ยวก็มี
มีทุกอย่างครับผม สักครู่สักครู่
ของเราก็กำลังย่างอยู่ระหว่างที่ย่างเราเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันว่าเขาขายอะไร
ใช่
ตรงนี้คือเยลลี่แบบไหนครับพี่บุฟเฟ่เหรอ
นี่บุฟเฟ่ครับ
อ๋อก็คือเป็นแก้วตวง
ใช่ตักเท่าไหร่ก็ได้ตักสูงเท่าไหร่ก็ได้ห้ามร่วง
ถ้าร่วงโดนอะไรฮะโดนตบ
โดนปรับ
<laughs> ดูว่าโดนตบ
โดนปรับ3,000
ฮะโอ้
หยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอก
ไปที่อื่นดีกว่านะ
หยอก
อ๋อ โดนปรับเท่าไหร่
โดนปรับ50 บาท
ฮะ50 บาท
ส่วนใหญ่ก็20 30ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยชอบทำร่วงครับ
อ๋อ โอ้มีค้อนทุบมือด้วย
ค้อนทุบด้วยเนี่ยใครทำร่วงไอ้ทุบมือแตกเลยนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราตักไปแล้วมือเราจะนิ้วเราจะยังครบอยู่หรือเปล่า
นี่ ที่ขีด นิ้วยังครบหรือเปล่าครับนี่ที่ขีด
อันนี้ก็คือไซส์เล็กสุด29 บาทนะครับ
ใช่ครับสำหรับเด็กนักเรียนชอบ
อ๋อนี่มันตามขนาดอะไร
ใช่
หรือเปล่า
ตามราคาเลยครับ
ตามขนาดอะไร
ตาม
มี49มีอะไรด้วย
เออราคา ขนาดเท่านี้แหละ ราคาเท่านี้ก็ขนาดเท่านี้แหละ
อันนี้ <laughs> ออกแนว
พี่เขาถามพี่เขามี52ไหม
ออกไม่มี52ไม่มีฮะ
52มันมาตรฐานนะ ขนาดมาตรฐานไม่มี
เราอันนี้แล้วกันเพราะว่ามันไม่มีไงเราก็เอาเท่านี้ไปก่อน
จะหา49ให้ไม่มีนี่มี49นี่อ่ะ49
ไปออกแนวทะลึ่งแล้วอะ
ไปโรคจิตแล้ว
ออกไปแล้ว
อันไหนอร่อยอะ
ผมว่าอร่อยทุกอย่างนะ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
ต้องถามพ่อค้าว่ารสชาติ อันไหนรสชาติอะไรดีกว่า
ห้ามหล่นนะครับ
อันนี้เปรี้ยวอันนี้พวกเปรี้ยวๆเนี่ยพวกเปรี้ยวๆอันนี้มะม่วงอันนี้มะม่วงอีกแบบหนึ่ง
ย่างไหมคะ
อันนี้ส้มใช่ไหมครับ
นี่เห็ดส้มครับเพราะมันสีส้ม
อันนี้โคล่า
อันนี้ไม่ใช่โคลาองุ่นดำ เป็นองุ่นดำ นำเข้าหมดเลยครับเยลลี่นำเข้าหมดเลย
ก็คือถ้าหล่น อย่างนี้ก็คือโดนปรับเลยใช่ไหมพี่
หล่นพื้นครับข้างล่าง
อ๋อหล่นพื้น
ข้างบนหล่นได้ไม่เป็นไร
อ๋อ เอาเท่านี้พอเราไม่อยากโดนปรับนะ ฮะ
ไม่พอไม่พอ
อ๋อต้อง
ไม่พอนี่เด็กนักเรียนในตักสูงเท่านี้
ไม่อยากตักเยอะไงเดี๋ยว ทำลายร้านค้า
โดนทำร้ายมาเยอะแล้ว เด็กๆนี่ชอบทำร้ายพ่อค้า
เอาสีส้มบ้างเดี๋ยวสีส้มช่วงนี้มาแรง
สีส้มสีส้ม
สีส้มสีส้ม
กินเยลลี่แล้วอารมณ์ดีนะ
นี่นะครับผมก็ตักมาแล้วเอาเท่านี้พอนะฮะระหว่างที่เรารอหมึก เราก็ลองเยลลี่ก่อน
แถมด้วย
สแกนจ่ายได้ใช่ไหมครับพี่
แถมกล้วยแถมกล้วย แถมแตงโมครับหวานเย็น ส้มเป็นกลีบเลย มีสอดไส้อีกต่างหาก เอามะม่วงอันนี้ไป
อันนี้คล้ายๆเม็ดขนุนเลยอะ
มันพยายามจะทำให้เป็นมะม่วงไง
ครับ
พยายามจะทำให้เป็นมะม่วงแต่มันไม่เป็นไง
เรียบร้อยครับพี่
ขอบคุณครับ
มาเราก็ได้เยลลี่มาแล้ว
เยลลี่แล้ว
เดี๋ยวเราก็มาดูหมึกต่อ
ปลาหมึกก็ได้แล้ว
มี รอบนี้มีใครมาเหมาหรือยังครับพี่
ยังครับอย่าเพิ่งมาฝากคุณบริบูรณ์อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ
เหมาดีไหม
<laughs> อย่าเพิ่งเหมาตอนนี้มาเยี่ยมเยียนได้ฮะแต่อย่ามาเหมาร้านผมนะรอชิมปลาหมึกนะครับว่าเป็นไงกันมา
มาเหมาหมดตู้เลย รอบนี้อาจจะไม่ได้ส่งคนมาเหมาธรรมดาพี่อาจจะแบบว่า ให้ไรเดอร์มาแกล้งทำฟอร์มว่าลูกค้าคืน
ให้ไรเดอร์มา เก็บเงินก่อนแล้วตอนเนี้ย ยังไงตอนนี้เก็บเงินก่อนแล้ว ดูฮะดูความเข้มข้นของน้ำจิ้มนะ
ลองซูมดูใกล้ๆก็ได้ โอ้ใส่อะไรครับพี่
ใส่ใจครับผม
ใส่ใจในทุกขั้นตอน
ใส่ใจครับผม
ไม่ถูกเลย คนจัด
คนจัด
คนมากเลยอะ
ลองดูครับจานเต้ยว่าเหมือนเดิมเปล่า texture เนื้อปลาหมึกลองชิมดูว่าเป็นยังไงครับผม
อันนี้ร้านเปิดวันแรกวันไหนครับพี่
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ที่ไหนนะวันที่18
10 เฮ้ย19
19
แล้วปิดตอนไหน
ยังไม่ปิดนะอยู่อีกอ่ะ
เวลา
อ๋อเวลา
อ๋อเวลา
ปิด 22.00 น.
อ๋อ 4 ทุ่มปิด4 ทุ่ม
ครับผม ครับผมประมาณอาจจะเกินอย่างวันเสาร์ที่นี่อาจจะเกินไปสัก5 ทุ่มหน่อยอะไรงั้น
อ๋อ ตรงนี้ไม่มีรถชนกันนะครับพี่
ไม่มี
ตรงนี้ไม่ใกล้ถนนแล้ว
หมึกย่างไหมครับ เป็นไง
อร่อยเหมือนเดิมครับจัดจ้าน
จริงไหมเนี่ย เนื้อปลาหมึกเป็นไง
หมึกสดมาก อันนี้เพิ่งไปรับมาใหม่เลย
สดมาก เพิ่งจะขึ้นไปจากท้องทะเลไปงมมาจะบ้าเหรอ
อ๋อ
ตากล้องต้องลอง
ป้อนตากล้องหน่อยตากล้องถอดแมสหน่อย
ป้อนตากล้อง ป้อนตากล้องนี่เอากล้องมาเนี่ยเอากล้องมาเนี่ย เอ้ยเอากล้องมาเนี่ย ตากล้องต้องลอง
อ่ะลอง เป็นไงบ้างครับตากล้อง
เป็นไง
ร้อน เผ็ด เปรี้ยว
หมึกสดมาก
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 อันนี้ไม่ได้งมมาจากท้องทะเลนะหมึกพี่เนี๊ยบอ่ะคือกระโดดขึ้นมาตายบนพื้นดิน เพื่อมาย่างให้ลูกค้าใช่
มาตายหน้าร้านเลย มาตายหน้าร้านเลย
กระโดดขึ้นมาบนเขียงไงมาย่าง
ต่อ เป็นไงเผ็ด ถอดแมสนี่คือกินต่อหรือว่าไง
น้ำจิ้มจัดจ้านอร่อยทำไมไม่สบตากล้องเลยอะ
อร่อยไหม
ตากล้องเขินนะไม่ค่อยออกสื่อครับพี่ หมึกอาเจนก็ยังสดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม
เดี๋ยวลองไข่บ้างดีกว่า
เราคัดสรรเนี่ยเราคัดสรรได้อย่างดี
อันนี้หนวด
ลองไข่ลองไข่
หาไข่ไม่เจอแล้วเนี่ย
ไข่หน้าอยู่ข้างล่าง
นี่ไข่หมึก
ครับใช่ใช่ใช่ ทำเองทำเองโอ้ยเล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 ย
อันนี้พี่เนี้ยเป็นคนถ่ายให้ด้วยนะเนี่ย
เลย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  เป็นไงไข่หมึก
นุ่มเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับสูตรเดิมสูตรเดิมไม่มีเปลี่ยนเอาถือเถอะจะได้ขายของมาถือกล้อง
คุณภาพ ก็ยัง
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะ
นั้นผม ในฐานะเจ้าถิ่นก็จะไม่เก็บค่าคุ้มครองแล้วก็ให้เขาขายต่อดำเนินธุรกิจต่อไป
ราคาก็ราคาเดิมนะผมไม่ได้ขึ้นราคานะจากที่นู่นมาตรงนี้ก็ราคาเดิมนะคือก็จะมีแค่บางอย่าง พวกพื้นๆอะไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับผมไม่ได้ขึ้นราคาครับผมเหมือนเดิมครับผม
ถึงจะมีแบบว่าในส่วนของค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นแต่ก็ยังขายราคาเดิม
ใช่ใช่ ขายราคาเดิมอยู่นะครับผมฝากเข้าแวะมาทานกันได้นะครับผมตลาดแบล็คมาร์เก็ตนะครับผม เริ่มต้นตั้งแต่ 16 นาฬิกาขึ้นไปร้านตั้งแต่ 16 นาฬิกาขึ้นไป
มีหมดก่อน4 ทุ่มบ้างไหมครับพี่
ยังเลยยังไม่รู้เลยเพิ่งจะมาวันที่2เองเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะ
เดี๋ยว ผมไปเรียกลูกค้าที่หน้าตลาด
เป็นขนาดไหนได้เลย
ต้องถอดป้ายไปเรียก
<laughs> ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจารย์เต้ยมากนะครับผม
ไปเชียร์ ขอบคุณพี่เนี๊ยบมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
ฝากไว้ด้วยเป็นหมึกแซ่บ
ครับ